นี่ จะมาตามหาไอ้โค้กไอ้ตัวที่ชอบสะกิดแต่ว่าโค้กไม่อยู่ก็เลยเจอตัวนี้แทน อีแม่มีเนื้อเหลือเหลืออีแม่กินคนเดียว มา เออ โค้กนี่ต้องรอตอนเช้าเลยโค้กจะอยู่ตรงสะพานตรงเนี้ยที่เขามา อะไรนะผูกผูกกันผูกป้ายตรงเนี้ยตรงหมู่บ้านอีต่องเมื่อกี้นางก็มาหาแหละนางจำได้ แต่ว่านางกลับบ้านไปแล้วนะมีบ้านมีเจ้าของนี่ให้ตัวนี้กินแทนเอา เนื้อคือแบบอร่อยมากเนื้อโลละเก้าร้อยลูกค้าซื้อให้อีแม่แต่อีแม่กินไม่ไหวมันเยอะ อืม อร่อย สบายตัวเดียวเลยอ่ะมันมีมีหมาสีขาวขาเป๋ๆตัวนึงไม่รู้ไปไหนมาใกล้ๆหน่อยอืม อืม อืม อร่อยไหม นี่เนื้ออย่างดีเลยนะเนี่ยอืมอืม อ่ะ
ไปเก็บ
ไอตัวขาวหายไปไหนนะตัวขาวขาเป๋น่ะ ไปเร็ว นี่ แบ่งกันแบ่งกัน ยังยังมีอีกเยอะลูกค้าเขาซื้อมาเยอะอ่ะอืม โค้กต้องรอกินหมูปิ้งพรุ่งนี้ เนี่ยไม่ต้องสะกิดก็ให้กินเห็นเปล่า เออ โชคดีไป แลดูจะไม่สบายผอมเชียวดู อืม อ่ะ
เนี่ยยังไงอ่ะ
อิ่มแล้วเหรอเออ อาเทให้ตรงนี้นะ เอออันนี้เดี๋ยวเราเอาจานไปคืนเขาอืม อ่าอร่อยไปหนึ่งมื้อโห ทำไมต้องให้ป้อนเนาะอืม อืม ต้องป้อนด้วย อืมวางให้ก็ไม่กิน เอากิน อ่ะชิ้นสุดท้ายแล้วเร็วๆชิ้นสุดท้าย เร็วเร็วเร็ว อ้ำ
นั่นก็ลูกวางไว้ก่อน
ไปแล้ว
น้ำมันหยดเต็มแตกหมดเลย